Come on and slam, and welcome to the jam. Come on and slam, if you wanna jam. Hey, you, what you wanna do? Hey, you, what you wanna do? Hey, you, what you wanna do? Hey, you, what you wanna party? People in the house, let's go. It's your boy SKI. So, pass that thing and watch me flex. Behind my back, you know what's next. To the jam, all in your face, what's up? What's up? Just feel the bass, drop it, rock it down the room. Shake it, quake it, space kaboom. Just work that body, work that body. Make sure you don't hurt nobody. Get wild and lose your mind. Take this thing into overtime. Hey DJ, turn it up. QCD gonna burn it up. Come on, go get on the floor. So hey, let's go. Everybody get up, it's time to slam now. We got a real jam going down. Welcome to the Space Jam. It's your jam, do your dance at the Space Jam. Alright, alright, alright. Wave your hands in the air if you feel fine. We're gonna take it into overtime. Welcome to the Space Jam. It's your jam, do your dance at the Space Jam. Alright, alright, alright. Come on, it's time to get high, say whoop. There it is. Come on, all the fellas say whoop. There it is. Come on, one time for the ladies.
สวัสดีครับ สวัสดีนานาตกปลาทุกท่านนะครับ เจอกับผมอีกหนึ่งทริปนะครับ กับน้านิกอาร์มันโด วันนี้ก็พามา on tour ถึงเขาแหลมครับ ก็รอบที่แล้วอ่ะผมมาอยู่ข้างบน แล้วรอบนี้มาอยู่ตรงกลางนะครับ รอบที่แล้วอยู่ทางทองผาภูมิ แล้วรอบที่2เนี่ยมาอยู่ตรงเรดาร์นะฮะ ก็น้ำก็ยังลงไม่เยอะนะครับ น่าจะจากที่ผมมาเดือนที่แล้ว แล้วก็เดือนนี้น่าจะลงประมาณเมตรหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับ วันนี้ผมก็เอากบยางนะครับสำหรับออร์ก้าชิฟนะครับ มา test ในหมายแบบนี้นะครับ เหมือนเดิมครับออร์ก้าชิฟเยอะครับเพียบนะฮะก็หมายแบบนี้ครับ อย่างที่นานาและหลายคนที่เคยมาก็จะเป็นหมายสาหร่ายนะครับ ช่วงไหนที่มันเทคนิคการตีก็คือตีขึ้นฝั่งแล้วก็ลากลงมาตรงไหนปล่อยดำน้ำได้ก็ปล่อย ตรงไหนดำน้ำไม่ได้ติดสาหร่ายเราก็เล่นผิวน้ำยกคัน พอปลากินลดคันแล้วก็วัดนะฮะนี่ครับวันนี้ก็หลากหลายจริงๆนะครับ วันนี้ก็ต้องใช้หลายๆตัวนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าปลามันจะกินยังไงนะครับ วันนี้คันที่ใช้นะครับ วันนี้ การที่ใช้ก็เป็น Not Code Argon นะครับที่ใช้วันนี้ รอกก็เป็น Fishtec Cobra ตัวใหม่นะครับตัวนี้จะเป็น ด้านในนะครับเราพูดถึงด้านในก่อนนะครับด้านในเนี่ยจะเป็นเฟืองมินเนี่ยนแล้วก็เฟืองเกียร์นะครับเฟืองขับเนี่ยก็จะเป็นทองเหลือง นะฮะแล้วก็เขาควายกับตัวหนอนนะครับตัวหนอนเป็นสเตนเลสนะครับเขาควายเป็น ทองเหลืองชุบสเตนเลสนะฮะ แล้วก็หน่วงเนี่ยเป็นระบบเดียวนะครับหน่วงนี่เป็นระบบ แม่เหล็กระบบเดียวนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ เป็นหน่วงแม่เหล็กระบบเดียวนะครับตัวนี้จะใช้แม่เหล็กนะครับ10ตัวนะครับตัวนี้จะทำการให้แม่เหล็กเนี่ยไปดูดกับ spool แล้วก็ลูกปืนนะครับเพื่อจะชะลอ ความเร็วของ เวลาเราขว้าง casting ไปเนี่ย คือมันจะชะลอดูด spool หรือแม่เหล็กนี่นะครับหน่วงแม่เหล็ก นะครับเพื่อจะให้เรา control ความไกลหรือว่าตีได้ง่ายขึ้นแล้วก็ body เล็กลงนะครับ body ตัวนี้เล็กลงนะครับตัวนี้เป็นระบบเดียวนะครับลูกปืน10ตลับนะครับ10 ball bearing นะครับเป็น casting เป็น NMD Japan เหมือนกันนะครับแต่ขาเนี่ยคือผมแต่งมานะครับระบบเบรกเนี่ยก็คือประมาณไว้นะครับไม่เกิน 5.5 นะครับ5กิโลถึง 5.5 กิโล นะครับ โอเคครับวันนี้สายที่ใช้ก็เป็น Armando PE 2 เหมือนเดิมนะครับโอ้นี้ใช้ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วก็มาใช้นี้อีกรอบนึงครับก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ออก้าชิปนะครับกบยางดำน้ำ3 action นะครับ ว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซื้อเลย ไม่ต้องรอ ครับมาแล้วครับ ออก้าชิปครับ อยู่ตรงระหว่างช่อง ผมก็ลากอย่างเงี้ยครับผมจะลากผิวน้ำมาก่อนพอถึงจุดที่มัน ลงดำน้ำได้ก็ปล่อยลงดำน้ำนะครับ หลุดพอดี <coughs> นี่ครับ ออก้าชิป นี่ครับผมจะลากมาก่อนถ้าเกิดว่าจุดไหนที่มันลงน้ำได้ก็คือลงน้ำ ผิวน้ำได้ผิวน้ำก็ควรที่จะลากเป็นแบบผิวน้ำมาก่อนพอจุดไหนที่มันเป็นแบบหลุมสาหร่ายแล้วก็ปล่อยได้ปล่อยจมได้นี่ครับออก้าชิปกบยางดำน้ำ3 action เราใช้วันนี้ก็เป็น ล็อก Fishtec Cobra นะตัวนี้ เละๆหน่อยครับเพราะว่าน้ำมั่งอะไรมั่งเละนะครับ โอเคครับ ซื้อเลย ไม่ต้องรอ โดนครับตัวนี้ฉวยดำน้ำเลยครับตัวนี้ วิ่งมาฉวยเลยครับ กบยางดำน้ำ3 action ครับ ไม่ต้องเสิร์ฟ เต็มคอครับ ไม่ต้องเสิร์ฟเต็มคอครับ โอ้โห มากินดำน้ำอยู่ตรงนี้เลยครับ นี่ครับฟิเทคคอบบ้า <coughs> ตัวใหม่นะครับเลอะหน่อยน้ำหน่อยครับน้ำมั่งขี้โคลนมั่ง <laughs> ไม่ได้ล้างครับฟิเทคคอบบ้านะครับคันที่ใช้วันนี้ก็เป็น North Coast Argon นะครับ สายที่ใช้วันนี้ก็เป็น Armado PE 2นะครับใช้มาหลายแมตช์แล้วนะฮะสีมันจะเปลี่ยนนะ แล้วก็เหยื่อที่ใช้ก็เป็นออก้าชิปครับดำน้ำครับเมื่อกี้กินดำน้ำเลยครับวิ่งมาแบบจุ๊บผมรู้ว่าตัวเล็กก็ไม่เล็กฮะใหญ่ไซส์ครึ่งโลฮะ เห็นไหม มันผมก็ตี ถ้าเกิดเป็นแนวแบบนี้ผมจะตีสังเกตจะตีผมจะตีแนวราบเพราะว่าถ้าเราตีใส่ตามแบบนี้เราจะเหนื่อย ถ้าตีทะแยงแบบนี้ตีตรงแบบนี้เราจะเหนื่อยถ้าเกิดจุดไหนที่เราตีลาดได้เราก็ลาดยาวเลยครับเราจะได้ไม่เหนื่อยนะ นี่ครับออก้าชิปกบยางดำน้ำ3 action ซื้อเลย ไม่ต้องรอ โดนเข้าแล้ว
มันมาอาบแดดจริงวะตรงนี้
แดด มึงมาอาบแดดตัวไม่ใหญ่
ตัวไม่ใหญ่
แต่ก็พอได้อยู่
ใส่ครึ่งโล
ถึงไหม
ถึงครึ่งโล
ออก้าชิปครับสี limited กบยางดำน้ำ3 action ครับวันนี้ที่ใช้คันก็คันก็เป็น North Coast Argon นะครับ weight 54ยาวฟุต8นะแล้วก็รอกเป็น Fishtek Cobra ตัวใหม่เดี๋ยวเจอกันครับเจอกันแน่นอนสีไทเทเนียมนะครับน่าจะประมาณ รู้สึกจะกุมภานี่แหละครับแต่ว่าไม่รู้ว่าวันไหนนะฮะสายก็เป็น Armado P2 นะครับ แต้มที่3แล้วเนาะแต้มเนี้ยแต้มที่3นะฮะ นี่ครับซื้อเลย ไม่ต้องรอ เชี่ยมึงจริงๆปลา
อืม ช่อนใช่ไหม
วิ่งลากไปเลยอ่ะ
แล้วมาแล้ว
วิ่งลากเลย
แต้มที่สอง
โอ้กินเห็นไหมตอนกินอะ วิ่งลากไปเลยฮะ สงสัยมันกัดพอดีช่วงตัวเบ็ดพอดีนะฮะ ก็เลยติดแล้ว วัดสวนทันที นะครับ <coughs> กบยางดำน้ำ3 action ออก้าชิป นะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับวันนี้ก็ยังเป็น อาร์มันโด P2 สายที่ใช้นะครับรอกก็เป็น ฟิเทคคอปบ้า <laughs> ลืมชื่อฟิเทคคอปบ้านะครับตัวนี้เดี๋ยวผมบอก accessory อีกทีแล้วก็เดี๋ยวตอนที่จะออกจำหน่ายเดี๋ยวเราจะพาลอกแล้วก็มีหลายๆกิจกรรมให้เล่นกันให้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับคันนี้ก็เป็นน็อกโค้ดอาร์กอนนะครับ <coughs> นี่ครับออก้าชิปกบยางดำน้ำ3 action ซื้อเลย ไม่ต้องรอ
Come on and jam, and welcome to the jam. Come on and jam, if you wanna jam. Hey, you, what you wanna do? Hey, you, what you wanna do? Hey, you, what you wanna do? Hey, you, what you wanna party? People in the house, let's go. It's your boy SKI.